หุ้นดาวโจนส์ขึ้นสูงก่อนประกาศผลประกอบการ อะไรคือสิ่งที่นักลงทุนควรติดตามอย่างใกล้ชิด ในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหุ้นดาวโจนส์ได้ปรับตัวสูงขึ้นอย่างน่าสนใจ ซึ่งเป็นสัญญาณที่นักลงทุนหันมาให้ความสนใจกับรายงานผลประกอบการของบริษัทชั้นนำและข้อมูลเงินเฟ้อที่คาดว่าจะเปิดเผยในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แต่ทำไมนักลงทุนถึงต้องติดตามข้อมูลเหล่านี้อย่างใกล้ชิด และสิ่งนี้จะส่งผลต่อตลาดอย่างไร ความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้น ความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์นี้มาจากรายงานของหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ที่ระบุว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ยกเว้นภาษีสินค้าหลายสิบรายการจากมาตรการภาษีศุลกากรแบบตอบโต้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีแนวโน้มที่จะยกเว้นภาษีสินค้าอีกหลายร้อยรายการ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มมากขึ้นในหมู่ เจ้าหน้าที่รัฐบาลว่าสหรัฐควรลดภาษีสินค้าบางรายการที่ไม่ได้ผลิตในประเทศ สงครามการค้าสหรัฐจีน จุดสว่างหรือความมืด แต่ที่น่าสนใจคือความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนในด้านการค้ายังคงปะทุขึ้นอีกครั้งแม้ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสกอตต์เบเซนต์จะกล่าวว่าสถานการณ์ได้คลี่คลายลงแล้ว และมีแนวโน้มที่จะพบกับรองนายกรัฐมนตรีเหอหลี่เฟิงของจีนในสัปดาห์หน้า แต่คำขู่ของทรัมป์ที่จะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจีนเพิ่มอีก 100% เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนยังคงเป็นประเด็นที่นักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ความเสี่ยงทางเศรษฐกิจและการเมือง เคที่นิกสัน ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนของ Northern Trust ได้ชี้ให้เห็นว่า แม้ว่าหุ้นสหรัฐจะฟื้นตัวเล็กน้อยในวันศุกร์ แต่สินทรัพย์เสี่ยงยังคงสะท้อนถึงความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีน นอกจากนี้ยังมีความกังวลเกี่ยวกับการปิดทำการของรัฐบาลสหรัฐหรือชัตดาวน์ซึ่งเข้าสู่สัปดาห์ที่ 4 แล้ว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการเติบโตของ GDP รายไตรมาส ข้อควรพิจารณา ผลประกอบการของบริษัทชั้นนำ สัปดาห์นี้คาดว่าบริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งจะรายงานผลประกอบการรายไตรมาสเช่น Netflix Coca-Cola Tesla และ Intel ข้อมูลเงินเฟ้อ ดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนกันยายนก็มีกำหนดเผยแพร่ในวันศุกร์และคาดว่าจะแสดงให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงสูงอยู่ การลดอัตราดอกเบี้ย นักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจลดอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% ในการประชุมปลายเดือนตุลาคม คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าสงครามการค้าสหรัฐจีนจะสิ้นสุดลงในอนาคตใกล้หรือไกล การปิดทำการของรัฐบาลสหรัฐจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและตลาดหุ้นอย่างไร คุณเห็นว่าการลดอัตราดอกเบี้ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่ อย่าลืมติดตามข่าวสารและวิเคราะห์ตลาดอย่างใกล้ชิดเพื่อตัดสินใจลงทุนอย่างชาญฉลาด